กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านนาคำใหญ่ตำบลนาคำใหญ่อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่หนึ่งเสือดาวแดงนะครับบั้งที่สองท้ามยุ่นนะครับบั้งที่สามบอยอุบลนะครับบั้งที่สี่นครเมืองน้อยทอหกนะครับบั้งที่ห้าสีกาตองนะครับบั้งที่หกชัยเจริญนะครับบั้งที่เจ็ดเทพโจโฉนะครับแปดสอแท็กเตอร์เก้าคนลาฝันสิบเพชรนนรังนะครับสิบเอ็ดร้านสอสุกัญญานะครับสิบสองพยัคฆ์บุรพานะครับสิบสามสอแสนแก้วนะครับสิบสี่สิริมงคลนะครับสิบห้าอิสระสาธุนะครับสิบหกลูกไส้ละนะครับสิบเจ็ดเทพสมพรนะครับตุลาการโดย เดดาตุตุนะครับเลดาวังหินนะครับหลอดลำชีบวกไอแทนนะครับอ่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC ก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับติ๊กสีเขียวๆนะครับมักหาบังน้ำกันนะครับผมบอกไปก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายบังไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับ อ่ะ บังที่หนึ่งนะครับลุงหลอดมัก ทำยุ่นนะครับมื้อนี้ลุงหลอดได้เชียร์อยู่บ้าน อ่าน้องกรุงน้อยนะครับหมุนแต่ต้องนะครับขึ้นไปเบาได้นะครับแต่ก็ได้แค่เจ้านะครับได้ร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับผมน่าจะได้หลายกว่านั้นนะครับลุงหลอดมองเลขสี่ร้อยแต่ก็บ่ได้หลายนะครับ อาจจะล่มบ่ได้ซอยปานใดนะครับ บังต่อมาสีกาตองนะครับเสียยำใดหมานยำนั้นลุงหลอดก็เลยมักนะครับผมอีกบ้างนึงเทพโจโฉนะครับอ่ารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับอีกบ้างหนึ่งของดีราคาถูกนะครับสิริมงคลนะครับผมแล้วก็อีกบ้างหนึ่งลุงหลอดมักลูกไส้ลานะครับผมอ่า ลูกไส้ลานี่ก็ถือว่าเด็ดนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับกรรมการกับมิตรผู้เก่งๆนะครับไอ้หลอดไอ้แทนไอ้ว่างหินนะครับแล้วก็เรดาตุตุนะครับผมอ่ะ มั่นใจได้นะครับ อ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดของหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับส่วนบังไฟแอบแซบนะครับอ่ะลืมบอกไปอิสระสาธุอ้าวลืมบอกแล้ว <laughs> ราคาบ่สูงก็เสียได้นะครับราคาสูงหลายก็นั่งเบิงนะครับผมสอแสนแก้วจังซี่นะ สอแท็กเตอร์จังซี่นะใช่ ใช่เจริญแต่ว่าคำว่าใช่เจริญนี่ ย่านมันคอยาวนะครับเทพสมพรจังซี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับผม ลุงหลอดก็ตัดสินใจบ่ทันได้นะครับว่าสิไปไสนะครับผม ลุงหลอดลงให้ครบแล้วนะครับบ้านนาคำใหญ่ก็ลงไปแล้วนะครับเนี่ยนะครับกำลังลงเนี่ยนะครับแล้วก็ อ่า บ้านจานสวิตลุงหลอดลงแห่งแต่เศร้าๆนะครับ ไปกลับโง่ขึ้นไปหาเบิงหลังๆเอาละกันนะครับ แล้วก็บันคุ้มนะครับสามบ้านนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ